นะคะกาแฟเวียดนามอร่อยค่ะ นี่ดูวิธีการชง นะคะ กาแฟเข้มข้นมากเลยค่ะที่นี่
อืม
นี่อันนี้สั่งแก้วที่สองอ๋อมีเครื่องชงอย่างนี้ เช้านี้ต้องจิบกาแฟ ต้องเป็นกาแฟเย็นนะคะ อันนี้คือเราสั่งกาแฟเย็น อันนี้แก้วที่สองแล้ว อันนี้เป็นเครื่องชงของเขานี่ นี่เครื่องชง เขาไม่ได้ใช้เครื่องอะไรนะที่ใช้มือเนี่ยแล้วก็ อ๋ออันนี้สั่งกาแฟเย็นมีแก้วให้ แก้วเท่าไหร่คะ ราคาราคา
ฮะ
ราคา
ราคาเหรอ หาฟังนะ
ห้าพัน
อ่าหาฟังหาฟังเก็บ
ห้าพันกีบโอ้ถูกด้วยห้าพันกีบก็ยี่สิบบาท
เจ้าเจ้า
กาแฟนี่ไปซื้อที่ไหนคะ
ฮะ
ซื้อมาจากไหน
เออ
เป็นมาจากเวียดนามเลย
<laughs> นะ
อืม ราคายี่สิบบาท
อยู่ลาวอ่ะบ่มีกาแฟอ่ะเออลาวบ่มี
ที่นี่อร่อย
อยู่เวียดนามมีนะ
อ่า ส่วนผสมนี่ใส่อะไรมั่งเนี่ย <laughs> อ๋อ อาศัยชงนานๆแล้วมันเป็นฟอง
แต่นี่ก็ได้
อืม นี่ค่ะ อันนี้เห็นอย่างเงี้ยอร่อยนะคะ นี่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 
เอาเลยนะ
นี่กาแฟเย็นเวียดนามอร่อย อืม รสชาติแบบ เข้มข้นเข้าถึงกาแฟแบบ มันนุ่มมันหอม ทั้งขมทั้งหวานแบบปนกัน อืม นี่ค่ะบรรยากาศร้านกาแฟ ที่ ที่เมือง อันอันนี้เมืองอะไรนะคะ อันนี้เมืองเมืองอะไรนะ ที่นี่เมืองอะไรนะ อ๋อที่ที่เมืองอัตตปือค่ะจำไม่ได้ละ อันนี้หน้าข้างในร้าน ดู เขาอาศัยแบบ ที่ชงอ่ะแบบเอา ชงให้นานหน่อยให้มันเกิดฟองอ่ะมันก็เลยได้กาแฟแบบเนี้ยเข้มข้นแบบเนี้ย ตามร้านทั่วไปก็ชงให้แบบเข้ากันธรรมดาเงี้ยแต่นี่เขาชงแบบ ชงแบบคนนานใช้เครื่อง ใช้ไอ้ตัวเขียวๆนั่นอ่ะ อย่างเนี้ยค่ะ แล้วอันเนี้ย เครื่องนี้ชงอ่ะ อันเนี้ย มันก็เลยได้กาแฟที่เข้าถึงเนื้อกาแฟจริงๆเลย ก็มีอะไรเลยมีน้ำตาลมีนม นี่มีนม มีนมข้นหวาน นี่อันนี้กาแฟค่ะโอ้นี่กาแฟเวียดนาม เนี่ยกาแฟอร่อยมากอร่อยที่สุดเลยที่เคยกินมา ราคาแก้วละยี่สิบบาทจิบๆนะคะเพราะมันเข้มข้นมากเลย อันนี้คือหน้าร้าน อืมเช้ายามเช้า นี่หนังเวียดนาม ค่ะก็คือกาแฟเมืองอัตตปือนะคะก็แนะนำ
Nằm cái nền cứng như này thì cũng hơi khó chịu,
เพื่อนๆนะคะ
nhưng mà miễn là mình thẳng lưng thoải mái cái cái cơ của mình hay gân cốt của mình ra thì nó cũng tốt hơn là mình cứ ngồi hay là mình cứ.
ร้านกาแฟนะคะ เวียดนาม อันนี้คือภาษาเวียดนามนะคะ ส่วนใหญ่เมืองอัตตปือเนี่ยคือเป็นคนเวียดนามอาศัยอยู่นะคะ กาแฟเนี่ยของเวียดนามเนี่ยจะเข้มข้นแล้วก็อร่อยมาก อร่อยที่สุดเลยที่เคยกินมา เขาเป็นกาแฟที่ขึ้นชื่อนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกัน อันนี้คือ บริเวณภายในร้านนะคะ กาแฟ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการชงของกาแฟเวียดนามกัน อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้าน มีหนูน้อยด้วย จ๊ะเอ๋ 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 น่ารักน่ารัก อันนี้น้องเวียดนาม ค่ะ
Ngồi dậy, ngồi dậy. Ê, ngồi dậy, ngồi dậy.
<laughs> ว่าไง ว่าไง
Ê, ê, vô, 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 vô.
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ร้องร้อง
Na, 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 na,
อันนี้คุณปู่รอรอรอให้เล่นอะเต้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 อ่าชอบแล้วชอบแล้วชอบแล้วอ่าขณะรอกาแฟไปนะคะ สั่งเออชอบเปล่าชอบเปล่าชอบเปล่าอันนี้อันนี้หนูน้อยเวียดนามค่ะน่ารักไหมคะ อ๋อสนใจสนใจกำไรนี่สนใจกำไร โอ้จำมั่มมากเลยจำมั่ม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 โอ้โอ้อ่ะนอนนอนนอนลูกนอนนอนอันนี้อันนี้อันนี้น้องเขากินอะไรนะน้ำชาด้วยเหรอโอ้โหกินน้ำชาแต่เล็กเลยลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดิลูกบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันไปสั่งกาแฟกันโอ้โน่นโน่นคุณพ่อชงกาแฟ <laughs> คุณพ่อชงกาแฟแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันนะ